เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Toyota Corolla ครับ ปี 92 Toyota สามห่วงครับทนหายห่วงคันนี้ขายกันถูกๆเลย 18,500 บาทครับ 18,500 บาทไปครับกันแดดกันฝนจ่ายตลาดซื้อกับข้าวไม่ต้องตากแดดไม่ต้องเปียกฝน เครื่องดีเกียร์ดีครับล้อแม็ก TE37 ยางใหม่ปี 23 เลยครับใช้ได้อีกหลายปีช่วงล่างยังโอเค ประตูระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยกุญแจรีโมทเนี่ย สีสันก็ตามรูปครับอาจจะมีตำหนิบ้างครับตำหนิริ้วรอยบ้างเอาไว้ครับใช้งานคุ้มๆครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนกลางค่ำกลางคืนก็ปลอดภัย เกียร์ธรรมดา ห้องโดยสารเดิมๆด้านหลังหุ้มผ้าไว้นะหุ้มผ้าไว้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคันนี้เป็นเครื่องคาบูนะครับเครื่องคาบูระบบไม่ซับซ้อนนะครับดูแลง่ายไม่จุกจิก ด้านท้ายครับมีโดนมานิดหน่อยครับมีโดนชนมานิดหน่อย ฝากระโปรงปิดไม่สนิทครับแต่ก็ขับขี่ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหากับการใช้งาน สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ขายเพียง 18,500 บาทเล่มชุดโอนครบภาษี 67 เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ